อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าเวมบันยาม่าใน 4 เกมแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ปังเท่าไหร่นัก แม้ว่าจะได้คริสพอลมาเป็นคู่หูแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับเราจะพาไปดูว่าทำไมการคู่กันของ 2 คนนี้มันถึงยังไม่ได้ work มากนัก ไม่ว่าจะเป็นการเจอ Dallas Mavericks นะครับ Houston Rockets หรือแม้กระทั่ง Oklahoma City Thunder ทั้ง 3 ทีมครับล้วนใช้คอนเซปต์ใกล้เคียงกันมากๆ ข้อ 1 นะครับ นั่นก็คือการให้ big ไปปิดเจอร์มี่โซฮานนะครับหรือว่า non-shooter ข้อ 2 นะครับ ให้ wing นะครับมาปิดวิกเตอร์เวมบันยามาซึ่ง wing ก็ต้องเป็นมีไซส์นิดนึงนะครับ ที่ defend ดีด้วย แล้วก็ข้อ 3 ใช้การสวิชให้เกิดประโยชน์ เท่านี้แหละครับ คือประเด็นรวมทั้งหมดของคลิปนี้ และหลังจากนี้เราจะพาไปดู play หลาย ๆ play กันในแต่ละเกมครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ผมลืมพูดไปตะกี้นั่นก็คือ การยิง3แต้มของเวมบี้ที่แม้ว่า wide open มันก็ไม่แม่น หรือบางทีเขาก็เล่นเลอะเล่นเทอะไปยิง 3 แต้มที่โลโก้เอง ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากนะครับผม สำหรับเกมที่เจอแมฟนะครับ ผมว่าลูกนี้น่าจะอธิบายได้ง่ายสุดนะฮะ อยากให้ทุกคนสังเกต match up นะครับ เคลย์อยู่กับ CP PJW อยู่กับเวมบี้นะครับ พอเกิดการสกรีนขึ้นปุ๊บ ทั้งคู่ก็สวิชครับ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ ทางด้านของ Daniel Gafford ที่ปิดทางด้านของเจอร์มี่โซฮานอยู่ด้านในเนี่ยครับ ก็จะสวิชออกมารับเวมบี้แทนนะฮะ ทุกคนตรงนี้ทำให้เวมบี้เนี่ยก็ต้องเจอ big อยู่ดี แล้วก็ต้องยิงลูก contest แบบนี้แสกหน้า Daniel Gafford แต่ว่าก็ไม่ลงนะครับผม หรือว่าจะเป็นลูกนี้นะครับที่ลูก้าได้เวมบี้นะครับ แต่สุดท้ายพอเวมบี้ roll เข้ามาก็เป็นแกฟเฟิร์ดอยู่ดีครับ ที่เข้าไปป้องกัน ถึงแม้ว่าลูกนี้จะได้ฟาวก็ตาม พอทางด้านของ Maverick นะครับ เล่น Minute 2 Big เนี่ย พวกเขาก็ใช้สูตรเดิมครับ ให้ big คนหนึ่งเลยไปปิดทางด้านของเวมบี้นะครับ แล้วก็ให้ big อีกคนไปอยู่ที่โซฮานหรือว่า non shooter คนอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้คอยซ้อนแล้วรูปแบบเนี่ย มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ รวมถึงยังมีการ help จากทางด้านของฝั่ง strong side หรือ weak side ด้วยในบางครั้งนะครับผม ทีนี้นะครับตัดมาที่ Rocket บ้างครับ ทุกคนดูอันนี้ให้ดีๆครับ ทางด้านของ CP3 กับ Wemby เนี่ยเล่น Pick and Roll กัน แล้วทางด้านของ Houston Switch ต้อง stop ไว้ตรงนี้ครับ เราตั้งคำถามว่าทางด้านของ CP3 เนี่ยสามารถ 1 ต่อ 1 กับ Wing Defender ดีๆ อย่าง Brooks หรือว่าคนอื่นๆ ได้ดีแค่ไหนด้วยอายุขนาดนี้นะครับ แล้วก็ Wemby เนี่ยจะสามารถชนะ wing อีกฝั่งได้มากแค่ไหนใน Perimeter ด้วย ซึ่งคำตอบก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ดีขนาดนั้นทั้งคู่ฮะ อย่างเช่นลูกนี้ที่เวมบี้ได้เชนกุลนะครับ เขาสุดท้ายก็ไปยิงแบบ tough shot mid range อยู่ดี หรือจะเป็นลูกนี้นะครับ ที่สุดท้ายเวมบี้ก็เลือกยิง mid range นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผ่านดิลลอนบรูคส์ไป คือบอลผ่านนะครับ แต่ว่าลูกมันไม่ลงอะนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าทั้ง 3-4 เกมเนี่ย แผนมันใกล้เคียงกันมากๆ อย่างลูกนี้เนี่ยเวมบี้นะครับ ได้สวิชเป็นเฟร็ดแวนวีดมาแล้วนะ ซึ่งสังเกตว่าบรูคส์เนี่ยนะครับไปอยู่กับเบลคเวสลีย์เนาะแต่ทีนี้พอได้ mismatch เป็นตัวเล็กมากๆเนี่ยทางด้านของฮิวสตันก็มีแผนเพิ่มเติมนั่นก็คือ การใช้ big ที่ปิด non shooter อยู่มา double team ด้วยนะครับ ก็ force ให้เวมบี้ต้องส่งออกไป มันเลยเป็นที่มาว่า เออทำไมทางด้านของเวมบี้เนี่ยนะครับได้โอกาสยิงน้อยด้วย หรือจะเป็นลูกนี้ก็ไม่ต่างครับ ให้สตีเฟนอดัมอยู่ตรงเบรกเวสลีย์นะครับ แล้วเวมบี้เนี่ย คือเล่นเราได้ switch เป็น FVV มาแล้ว ทางด้านของบรูคก็เลยเข้าไป help ครับนะสุดท้ายก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็อยู่ที่ว่ามือปืนหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะทำแต้มได้หรือเปล่า อีกอย่างที่ฮิวสตันจะทำบ่อยนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าผู้เล่นที่ปิดเวมบี้เนี่ยจะเป็นใครนะครับ พอเข้าถึงโซนลึกแล้วเนี่ยเขาก็จะส่ง help มาตลอดนะครับ ก็ยิ่งทำให้เวมบี้เล่นยากเข้าไปอีก แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ awareness เนี่ยครึ่งๆกลางประมาณหนึ่งนะ แล้วก็เสีย turnover จากอะไรแบบนี้บ่อยอยู่ พอตัดภาพมาที่ Thunder นะครับ เอาตรงก็ไม่ต่างกันครับ ทางด้านของ Thunder เซตให้เช็ดนะครับ อยู่กับโซฮานนะครับ หรือว่า non shooter แล้วก็ให้เจดับไปปิดเวมบี้นะครับ นั่นก็เพื่อให้ทางด้านของเช็ดเนี่ย stay inside the paint อยู่ตลอดเวลา คอยป้องกันห่วงนั่นเองนะครับ และเมื่อเป็นแบบนี้นะครับโซฮานนะครับก็จะมีบทบาทขึ้นมา เพราะว่าเขาจะอยู่กับ big ก็จะกลายมาเป็น screener หรือตัวถือบอลบ้างนั่นเองครับ มันเลยทำให้เขาดูโดดเด่นขึ้นมาในช่วง 4 เกมแรก อย่างลูกนี้จะเห็นเลยนะครับว่าเชตเนี่ยสามารถ stay in the paint ได้เสมอ ถ้าเขาปิดโซฮานหรือว่า non shooter นะครับผม ถูกต้องครับการสวิชก็ยังไม่หายไปอย่างลูกนี้ที่เล่น pick and roll เนี่ย ทางด้านของ SGA ก็สวิชมาเนาะแล้วเชตครับที่ยังอยู่ใน paint อยู่เหมือนเดิม แม้ว่าลูกนี้เขาจะปิดทางด้านของแชมเปญนี่นะ แต่นั่นแหละครับ คือแผนของหลาย ๆ ทีมให้ Big Stay in the paint ไว้เสมอ แล้วลูกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอเกิดการ pick and roll กันนะครับทางดอทแล้วก็ทางด้านของเชตก็เลยสวิชกันครับ ทางด้านของเวมบี้ก็เลยได้เชตมันก็ไม่ได้ mismatch อยู่แล้วนะครับแล้วดอทเนี่ยก็ไปปิดทางด้านของโซฮานก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดี และถึงจะไม่มีโซฮานก็ยังมี non shooter คนอื่นอย่างแคสเซิลนะครับ ซึ่งเชตก็ไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็คอยเข้ามา help วงในอยู่ดี ส่วนลูกนี้นะครับย้อนกลับไปตอนที่เจอแมฟเลยครับ มันก็คือ switch switch เนาะ scram switch นะครับ ให้ทางด้านของเชตเนี่ยนะครับที่อยู่ตรง non shooter เนี่ยนะครับสวิชเข้ามาหาตัว roll ฮะก็ทิ้งแคสเซิลไปนะฮะปล่อยให้ยิง แต่ป้องกันวงในเอาไว้ได้ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับที่ Maverick เล่นตอนที่ผมโชว์ไปให้เห็นครั้งแรกนั่นเอง แล้วนอกจากจะใช้วิธีของ Mav แล้วนะครับ OKC ก็ยังใช้วิธีของ Houston ด้วยนั่นก็คือถ้ามัน mismatch กับตัวเล็กมากๆ เขาก็จะส่ง double team ครับ แล้วก็ leave non shooter เหมือนเดิม แล้วก็ให้เชตพยายามอยู่ in the paint เหมือนเดิมนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ เมื่อส่งอุสมันเดงลงมาเนี่ย ก็แผนเดียวกับเชตเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆวิธีการแก้สวิชนะครับ ก็มีการ slip screen ซึ่งเราก็เห็นได้บ้างนะครับ จาก 2 เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนาะรวมถึงถ้าอยากให้เวมบี้ได้เล่นที่ post play เนี่ย ก็อาจจะเล่น Off screen ครับ ให้เวมบี้เนี่ยนะฮะได้สกรีนจากคนอื่น แล้วก็พยายามไป deep position บ้างเนาะก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วถ้าเดวินวัสเซลกลับมาเนี่ยก็อาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นจากการเล่นแผนแบบนี้ก็ได้ รวมถึงเราอาจจะได้เห็นโค้ชบ๊อบ run แผนอื่น หรือว่าแผนเพิ่มเติมที่เราจะได้เห็นกันเช่นกันฮะ แต่ว่าในตอนนี้รูปแบบมันออกมาเป็นแบบนี้ก็เลยทำออกมาให้ดูกันครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ